สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวของคนบันเทิงมานำเสนอ คู่ของคุณนัทมีเรียกับคุณอั้มอธิชาติ ตั้งแต่วันแรกที่รักถึงวันนี้ที่เลิกรา ย้อนเส้นทางรักเกือบ ยี่สิบ ปีวันแรกที่เจอจนถึงวันที่แต่งงาน วันนี้ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแล้ว ต้องบอกว่าเป็นกระแสข่าวที่ทำเอาแฟนคลับต่างตกใจไปตามๆกัน กับข่าวอักษรย่ออดีตพระเอกสุดฮอตสามีของนักร้องสาวยุค เก้าสิบ นอกใจภรรยาแอบมีกิ๊กซึ่งข่าวดังกล่าวถูกโยงไปถึงคู่สามีภรรยาคนดังอย่างอั้มอธิชาติ นัทมีเรีย ท่ามกลางข่าวลือสะพัด และหากย้อนเส้นทางรักของอั้มอธิชาติกับนัทมีเรียต้องบอกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่แฟนคลับต่างส่งกระแสเชียร์หนักมากจากวันที่รู้ว่าอั้มอธิชาติเดินหน้าจีบนัทมีเรีย จุดเริ่มต้นของความรักของอั้ม นัท ทั้งคู่พบกันที่งานบุญเพราะนัทนับถือหลวงปู่แลที่วัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรีซึ่งตัวอ้ำเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้ชักชวนกันไปทำบุญซึ่งอ้ำเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรว่า รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ใช่เมื่อก่อนเราอาจบังเอิญเจอกันตามที่ต่างๆแต่พอความรู้สึกผมเริ่มเปลี่ยนถ้าคุณนัทชวนไปไหนจะพยายามทำตัวให้ว่าง จัดคิวของตัวเองเพื่อให้ได้เจอทั้งที่ตอนนั้นยังเรียกพี่นัทอยู่เลย แต่การจีบสาวนัทไม่ใช่เรื่องง่ายนักเพราะต้องฝ่าหลายด่าน ทั้งเพื่อนๆและคนรอบตัวของฝ่ายหญิงแต่อ้ำไม่ย่อท้ออาศัยความดีและมีสัมมาคารวะ เข้าหาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดของนัทจนเอาชนะใจทุกคนได้ในที่สุด นัทมีเรียเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงความรักกับอ้ำว่าอยู่กับอ้ำแล้วสบายใจ ตัวอ้ำก็เข้ากับคนรอบตัวและไลฟ์สไตล์ของเธอได้ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆและก่อนที่จะเข้ามาคบกันจริงจัง พระเอกหนุ่มก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างเช่นเลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่ มีหนึ่งประโยคที่อ้ำอธิชาติพูดในงานแต่งงานคือ การได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดีทำให้ตัวอ้ำเองกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และสัญญาว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆก็ยิ่งทำให้หลายคนซึ้งจนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ นัทอ้ำเข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี ที่วันนี้เหลือเพียงความทรงจำเท่านั้น เพราะล่าสุดวันนี้ เก้า ธันวาคม หนึ่งสองห้าหกเจ็ด นัทมีเรียได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจยุติความสัมพันธ์แล้ว ไม่ได้หย่าเพราะไม่ได้จดทะเบียน วันนี้เธอมีความสุขกับทุกสิ่งรอบตัว ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปเร็วๆนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ